หากคุณกำลังประสบปัญหาม้าแข่ง CM ปั้นยากทำ stamina ไม่ถึงและห่วงว่าจะโดน Nice Nature จ้องจนตายอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ผมขอเสนอ นอกจากน้องจะกระโดดถีบหน้าคุณได้แล้ว ม้าสามัญประจำบ้านตัวนี้ก็มาพร้อมกับค่า growth rate ที่เป็นมิตรกับผู้เล่น ให้โบนัส stamina ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ power สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราดัน stamina ง่ายขึ้น มาพร้อมกับสกิลประจำตัวที่จะเร่งความเร็วในช่วงครึ่งหลัง เอาไป combo กับสกิลสืบทอดดีๆอย่างของบารุเซนลูดอฟหรือเมจิโดไลอันมาช่วยเร่งความเร็วในช่วงสุดท้าย และด้วยแผนการวิ่งอย่าง Encloser ที่จะทำให้เราวิ่งอยู่ด้านหลัง Nice Nature ทำให้เราเสี่ยงโดน debuff น้อยกว่าคนอื่นด้วย หมดปัญหา stamina แห้งก่อนถึง last spurt แต่ตอนปั้นคงต้องกำพระสวดมนต์หน่อยเพราะคุณอาจจะต้องรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ Deck จัดแบบ สี่ speed สอง stamina ดัน stamina ขั้นต่ำไม่ถึง แปดร้อย พกสกิล Recovery ทองสัก สอง อันก็กำลังดี สืบทอดขอสนามกลาง S ตัวสืบทอดติด power stamina หรือ stamina ล้วนถ้ารู้สึกว่าการ์ดเราไม่ดีพอ เท่านี้Gold Ship ของคุณก็จะกลายร่างจากม้าเป็นจรวดทางเรียบเป็นที่เรียบร้อย และสุดท้าย